สวัสดีค่ะเพื่อนๆกว่า ได้เวลากินแล้ว อันนี้มื้อแรกนะคะ อันนี้กินง่ายๆนะ โฮมเมดโยเกิร์ต รสหวานกลมกล่อม อันนี้เขาทำไว้ สองสามวันละ ใส่ตู้เย็นไว้ กินกับมะม่วง
Okay.
มะม่วงบ้านเรากำลังสุกตัวนี้ เราจะทำแยมจะทำอะไรก็กินเปล่าๆเนี่ยเพราะน้ำตาลค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะมะม่วงเนาะ เปล่าๆก็อร่อยง่ายดี <laughs> ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงาน
Okay.
แต่โยเกิร์ตหวานจัดมาก มะม่วง เอาให้ดู แก้วลืมรังเนี่ย ปลูกปลอดสารข้างบ้านเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะ เนี่ย ทำข้าวเหนียวมะม่วงทำอะไรก็ได้เรื่องนะ ถ้าเป็นน้ำดอกไม้ เบอร์สี่ก็จะหวานเจี๊ยบ ค่อนข้างหวานแต่ไม่หวานสู้แก้วลืมรัง แต่ถ้าเป็นน้ำดอกไม้
Okay.
สีทองข้างหลังอ่ะยังไม่ชิมเลย แต่ว่า เห็นเขาว่ามันจะออกหวานแบบมีแหลมๆนิดนึงหวานอมอมเปรี้ยวนิดนึงค่ะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง อืมโยเกิร์ตก็กลมกล่อมดี ถ้าใครชอบกินโยเกิร์ตเนี่ยก็ชอบกินทุกวันนะนะ ทำเองเนี่ยก็จะ ประหยัดนะคะ คุ้มนะ เราจะได้โยเกิร์ตที่ถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งจากราคาในตลาดนะนะ
Okay.
กลมหวานหน่อยๆ เพราะถ้าไม่ใส่น้ำตาลเลยมันก็จะออกออกออกเปรี้ยวไปหน่อย
Okay.
รู้สึกเคยแชร์สูตรไว้ให้แล้วนะคะ ใน ช่องไหน ครอบครัวกับหมูกี้
Okay.
ติดตามกันได้นะคะ โฮมเมดโยเกิร์ต ทำง่ายไม่ยุ่งยากหรอก ก็ได้กินโยเกิร์ต เนี่ยเราก็มากินกับผลไม้ที่เรามีอ่ะ มาปะปัง อืม อืม อุ้ยลืม <laughs> ขนมปังเพิ่งอบเสร็จ สูตรโฮมเมด ขนมปังอบเนยนะ เนยเค็มนะ ไม่ได้ใส่น้ำตาล ก็จะออกหอมๆ นัวๆ อร่อยได้เรื่องนะ
Okay.
ไม่ต้องไปตากแดดนะคุณผู้ชม อบขนมปังง่ายมาก แค่มีเตาอบนะ อืม จะกรอบนอกนุ่มใน จะไม่แข็งโป๊กนะ
เจ้าเจฟฟี่มาเสนอหน้าอีกแล้ว เด็กๆก็ชอบกินอ๋อดิโอลิเวอร์ you want เอาไหม
ออลี่ ชอบกินขนมปังอบชอบกินพิซซ่าเด็กคนนี้ พิซซ่ามีไม่มีเวลาทำให้กินเลย เดี๋ยวค่อยกินนะลูกเนาะเอามีว่างก่อนเนาะ ไปซื้อเขามันก็ <laughs> ต้องไปเผื่อก็กลัวแม่โอชิงข้างล่างเลยหมาแปดตัวซื้อพิซซ่าสามถาดนี่จะพอหรือเปล่าถาดใหญ่เนี่ย มันเปลืองลูกเดี๋ยวมีทำให้กินนะ มีเวลาก่อน อืม ก่อนมา มันจะมาแย่งมามีกินแล้วตัวนี้นะพวกเธอกินข้าวแล้วไม่ใช่เหรออ่ะ อืมนี่เจฟฟี่จอมตะกะ อืม ไม่เคยปฏิเสธของกินอันนี้ โอ้ยสามสิบห้าองศาร้อนที่เรื่องได้ราวนะ พายุจะเข้าอีกหรือเปล่าเนาะช่วงเย็นๆ ยังไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้ เจฟฟี่จะมุดเข้ามาทำไมลูก you okay เจฟฟี่ เสียงฟ้าร้องหรือเปล่านี่เมื่อกี้นี่ฮึมฮึมเนี่ยเจ้าเจฟฟี่เริ่มเป็นประสาทเสียงนี้ <laughs> แสดงว่าเริ่มมีฟ้าร้อง กลัวอะไรนักหนาลูกเอ้ยตัวใหญ่ใจปลาซิว สองตัวนั้นเขาไม่เห็นกลัวเลยออลลี่กับโอลิเวอร์นะเขาไม่เห็นกลัวเลย เอาเดี๋ยวมีเอาให้อยู่แม่หมอมีทำเผื่ออยู่ให้มีกินก่อนนะขนมปังนะนะ อืม โอเค หืม มะม่วงกับโยเกิร์ตนี่เข้ากันดีนะคะมะม่วงหวานเจี๊ยบโยเกิร์ตก็แบบอมเปรี้ยวๆเนาะ หืม อร่อยไหม ทำน้ำอ่ะกระชายน้ำผึ้งมะนาวไว้แล้วนะคะแช่เย็นเจี๊ยบไว้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง
Okay.
จะลงสูตรให้ด้วย สูตรก็มีหลายสูตรอยู่นะคะ กำลังอินเทรนด์นะช่วงนี้กระชายน้ำผึ้งมะนาว <laughs> เครื่องดื่มต้านโควิดมันก็ทำขายเป็นล่ำเป็นสันนะ ถ้าเรามีหน้าร้านเนี่ยเราก็จะขายเหมือนกันนั่นแหละ ที่ลงตลาดไม่ได้ไปไหนไม่ได้เพ่นพ่านก็เลยแบบ จะขายแบบ เอาไปส่ง เดลิเวอรี่ ก็ขี้เกียจ <laughs> ก็เลยแบบเดี๋ยวมีหน้าร้านก่อนทำร้านซุ้มกาแฟชากาแฟหน้าบ้านถนนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำขายก็คงโควิดก็คงจะซาไปแล้วช่วงนั้น <laughs> ไม่เป็นไร เสริมภูมิต้านทานนะคะบำรุงร่างกายแต่ว่าก็จะมี มีข้อห้ามอยู่นะกระชายเนี่ยไม่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องกินทุกวันนะคะเดี๋ยวค่อยมาคุยให้ฟังนะสรรพคุณแล้วก็ ข้อควรระวังในการกินกระชาย หรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกระชาย
Okay.
เราก็กะซะทำคิดเองนี่แหละก็ประหยัดได้เยอะแล้วซื้อเขาก็ขวดละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทนะคะมันโควิดเนาะช่วงนี้มันก็แบบฟังข่าวแล้วมันก็หวาดระแวงหมดเลยทั้งที่ เมืองใหญ่ที่เขาติดกันเยอะๆเนี่ยเขาจะเดินทางกลับบ้านกลับช่องหรือเปล่าโรงงานจะปิดหรือเปล่านะคลัสเตอร์ก็มีต่างๆมากมายเพิ่มขึ้นทุกวี่ทุกวัน เดี๋ยวนี้ก็มีคลัสเตอร์ เรือนจำก็มีละ สองพัน กว่าเคสเพราะว่าติดเชื้อน่ะ ชุมชนแออัด มีคลัสเตอร์ต่างๆมากมายแล้ว เขาจะเดินทางกลับบ้านกลับช่องกันไหมอ่ะ เดินทางมาแล้วจะรู้จัก ว่าต้องรายงานตัวต้องกักตัวอะไรตามระบบหรือเปล่าเนาะช่วงนี้ก็จะมีแบบ เคสดราม่านะดาราเซเลบมีชื่อเสียงนะเที่ยวทิพย์นะ เที่ยวทิพย์แต่ว่ากลายเป็นว่าเที่ยวจริงนะ อืมเดินทางมาจากพื้นที่สีแดงแล้วไม่ได้กักตัวไม่ได้อะไรเนี่ยมันก็แบบ มันก็เดือดร้อนนะเนาะมันก็จะมีเคสอย่างเงี้ยแหละถ้าเราเพ่นพ่านยิ่งข้ามจังหวัดข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะโอกาสที่แบบจะแพร่เชื้อมัน มันก็มีสูงนะถ้ายิ่งคุณมาจากพื้นที่สีแดงอยู่แล้วตัวออกไป สางธุระปะปังข้างนอกแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวว่างๆค่อย มาชิมน้ำกระชาย
มะนาวน้ำผึ้งนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวมาแชร์สูตรให้ด้วยนะ การสุขใจปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนค่ะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย